เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว pangya ทุกคนด้วยนะครับผมอ้าววันนี้ก็กลับมาพบกับผิงผิงคนเดิมนะครับผมโอเค ก็หายหน้าหายตาไปนานเนาะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะครับผมอ่ะวันนี้เราก็ กลับมาฮะกลับมาเจอกันผมก็แวะมาทักทายเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมจะมา อ่าแจกของเนาะก็คือจะมาแจกตาราง hwi Dunk อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้นะว่าโอเคเดี๋ยวผมจะทำมาแจกนะครับผมสำหรับไม้สองหกสี่นะ โอเค <coughs> อ่าเป็นของเป็นของอ่า พี บี ใหญ่ พี บี ปกตินะครับผมโอเค ก็เนาะที่ผมหายหน้าหายตากันไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับยังเล่นยังวนเวียนอยู่แถวนี้เนาะแค่ว่าแบบเออ driver sound card ผมมันมีปัญหาเสียงมันแปลกๆเนาะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าคลิปหลังๆของผมเนี่ยเออเสียงมันแปลกๆกันไม่เหมือนเดิมอ่ะเนาะเออผมก็เลยไม่ค่อยอยากอัดคลิปเท่าไหร่แล้วก็ยุ่งๆด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็แก้ไขแล้วแก้ไขแล้วผมก็เลยเออมา มาทำตารางแจกให้เนาะซึ่งตารางก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะก็เหมือนเดิมอะครับเหมือนโทมาฮอคแหละเนาะโอเคหลักการคำนวณหลักการใช้งานก็เหมือนกันเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมมาตีให้ดูสักลูกหนึ่งนะครับผมมา ระยะ ระยะหลุมนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดจะประมาณ สองร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ นะครับผมโอเคลบ เจ็ดจุดห้าห้า เมตร เอ่ออันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูตามตารางนะเพื่อนดูนะครับมันจะตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณอ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเปิดผิดตารางเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับผม อ่ะโอเคมา ผมเปิดตารางดูและโอเคเพื่อนๆจะเห็นว่าอ่าดูตามตารางนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะดีได้แค่ประมาณพินสองร้อยสามสิบห้าเนาะ แต่เนี้ยเนี่ยมันสองร้อยสามสิบเก้าแต่ก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าผมทำตารางไว้ถึงระยะสองร้อยสี่สิบหลานะครับผมแต่นี้เนี่ยสองร้อยสามสิบเก้ามันเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะแต่ว่าลมมันส่งเห็นไหมลมมันส่งแล้วก็หลุมมันต่ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมทำเผื่อไว้เนี่ยก็เผื่อกรณีแบบนี้ครับเออไปมันเกินจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเพื่อนๆจะได้คิดได้นะครับผมโอเค เราก็มาคิดกันเลยเนาะเดี๋ยวผมจะ ดูองศาก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะผมจะขออนุญาตดูจอเล็กนะครับผม โอเค องศาประมาณ สามสิบสามจุดสอง นะครับผม มา สามสิบสามจุดสอง นะองศา โอเค หลักการคิดก็ สองสามเก้าจุดสี่ นะครับผม มาถึงเราคิด wind effect ก่อนเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่จำวิธีการคำนวณไม่ได้เนี่ย เปิดย้อนกลับไปคลิปเก่าๆนะครับผม สอนไว้หมดแล้วเนาะ เราก็คิดเหมือนเดิมเลย อ่ะ เราก็ดู hwi ก็ hwi นะครับผม ก็ดูตามระยะนี้นะ สองร้อยสามสิบเก้า อันนี้มันจะเป็นในตารางจะเป็น สี่จุดเจ็ดเจ็ด สำหรับ สองร้อยสามสิบเก้า เนาะ แต่นี่ สองร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ก็ปัดเป็น สี่จุดแปด แล้วกัน ง่ายดีเนาะ แล้วก็คูณด้วยลม อ่ะ ลม หก คูณด้วยคอสองศา คอสองศาเมื่อกี้ สามสิบสาม ใช่ไหมครับ คูณด้วยค่าคงที่ของลม ค่าคงที่ลมส่ง อันนี้ลมส่งก็คือ ศูนย์จุดสองสาม นะครับผม ถ้าเป็นลมต้านก็ ศูนย์จุดสองเจ็ด เนาะ แต่นี้ลมส่งเราก็เป็น ศูนย์จุดสองสาม ไป โอเค คอส สามสิบสาม นะครับผม คอส สามสิบสาม ก็คือ อ่า ไซน์ ห้าสิบเจ็ด เนาะ ส่วนกลับของมันนะครับผม ก็คือไซน์ ห้าสิบเจ็ด เนาะ ก็จะเป็น อ่า ประมาณ ศูนย์จุดแปดสาม ใช่ปะ ศูนย์จุดแปดสี่ อ่ะ ประมาณเนี้ย ผมให้ประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่ เนาะ โอเค อ่า ตอนนี้เราก็จับคูณกันเลยครับ เดี๋ยวผมเอา ศูนย์จุดแปดสี่ คูณ ศูนย์จุดสองสาม ก่อนนะครับผม อ่า โอเค จะได้ประมาณนี้ เราก็คูณกัน คูณหกไป จะได้ประมาณนี้อ่ะ สุดท้ายแล้วก็จะได้ wind effect มาประมาณ ห้าจุดหก นะครับผม ห้าจุดหก นะ โอเค ห้าจุดหก ถ้าเมื่อกี้ผมคูณไม่ผิดนะ เพื่อนๆก็ลองกดเครื่องคิดเลขไปตามสมการเมื่อกี้เนาะ โอเค เราก็ได้มาแล้ว เราก็จับลบเลยครับ สองร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ลบด้วย ห้าจุดหก เนาะ มันก็จะได้เท่ากับ อ่า สองร้อยสามสิบสามจุดแปด อืม ประมาณนี้แหละเนาะ สองร้อยสามสิบสามจุดแปด ก็คือระยะ hwi นะครับผม เราก็ไปดูตารางเลยว่าระยะ สองร้อยสามสิบสามจุดแปด เนี่ย hwi มันคือ อ่า ระยะ สองร้อยสามสิบสาม นะครับ สองร้อยสามสิบสี่ มันคือ สี่จุดห้าหนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้น สองร้อยสามสิบสามจุดแปด ก็ลดสักนิดนึงก็เหลือ สี่จุดห้า อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปก็มาคิดลาย ลายก็คือโอเค hwi final คูณ ไซน์ สามสิบสามจุดสอง คูณ หก ซึ่งทีนี้เนี่ย อ่า เรามาเรียงกันไปเลยเนาะ hwi final ก่อน hwi final เมื่อกี้มัน สี่จุดห้า ใช่ไหม ทีนี้เราต้อง adjust ด้วยนะ เพื่อให้เป็น hwi final adjust ก็คือความสูงความต่ำหลุม อันนี้หลุมต่ำเอาไปบวกนะครับผม เจ็ดจุดห้าห้า ใช่ไหม อย่างที่ผมเคยบอกไปการ adjust ง่ายๆ ก็คือปัดขึ้นไปเลยนะครับผม เป็น แปด เนาะ เสร็จแล้วก็หาร หนึ่งร้อย เนาะ มันก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์แปด ครับผม หรือพูดง่ายๆคือเอาไปบวกหลักหลักหลังสุดอะ อันนี้มัน สี่จุดห้าศูนย์ ใช่ป่ะ ก็บวก ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็เป็น สี่จุดห้าแปด โอเค แล้วก็ได้มาแล้ว hwi Final นะครับผม สี่จุดห้าแปด นะ แล้วก็จดไว้ โอเค ต่อไปไซน์ สามสิบสามจุดสอง แล้วก็ต้องตัดองศาด้วยนะครับผม อย่างที่ผมเคยสอนไปเนาะ ก็ประมาณ ศูนย์จุดห้าสี่ห้า ป่ะ ประมาณนี้ ศูนย์จุดห้าสี่เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ก็จะได้ประมาณ สามสิบสี่ องศานะครับผม อืม ก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดห้าห้าเก้า เนาะ คือผมจะเป็น ศูนย์จุดห้าหก ไปเลย จะได้คูณง่ายๆนะครับผม สามสิบสี่ องศานะ โอเค ใช่ป่ะ อืม ประมาณนั้นแหละเนาะ ศูนย์จุดเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดห้าหก ใช่ป่ะ โอเค เราก็คูณกันเลยครับ ก็จะได้ สี่จุดห้าแปด คูณ สามจุดสามหก อ่า แล้วทีนี้เนี่ยเราก็มาอิมเหมือนเดิมนะครับผม อิม จะได้ไม่ต้อง อ่า คูณเลขหลักสุดท้ายให้เหนื่อยเนาะ ก็เป็นได้ ได้ลายสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือ สี่จุดห้าแปด นะครับผม ปรับ สี่จุดห้าแปด ปุ๊บ ซูมออกมา ซูมออกมาให้มันคมๆนะครับผม โอเค คูณกับ สามจุดสามหก เนาะ สามจุดสามหก อันนี้ สามจุด อันนี้คือ สามจุดห้า โอเค นี่คือ สามจุดสามหก นะครับ โอเค เรียบร้อย เราก็ได้ลายของเราแล้ว ต่อไปแรงตี อ่า แรงตี คือระยะ อ่ะ ระยะเหลือ สองร้อยสามสิบสามจุดแปด ใช่ไหม ก็ลบด้วยหลุมต่ำก็คือ เจ็ดจุดห้าห้า คูณด้วย h ลบนะครับผม ซึ่ง h ลบให้ดูของระยะ สองสามเก้า นะ ซึ่งในตารางมันจะบอกว่ามันคือ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ศูนย์จุดเจ็ดสอง โอเค อันนี้ผมจะปัดเป็น เจ็ดหก ไปเลยนะ จะได้คิดง่ายๆเนาะ ก็เป็น เจ็ดหกเจ็ดสอง ไปคูณกัน หรือว่า เจ็ดเจ็ดแปด เลย อ่า โอเค ก็จะได้ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า เนาะ โอเค ห้าจุดห้า เราก็ลบไปเลยก็เหลือ สาม เหลือ สองร้อยยี่สิบแปดจุดสาม นะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ได้มาแล้วว่าระยะแรงตีเราต้องไปดูที่ตาราง สองร้อยยี่สิบแปดจุดสาม ใช่ไหม อ่า เราก็ไปดูระยะ สองร้อยยี่สิบแปด มันบอกให้เราตี สองร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ด ครับผม อันนี้ สองร้อยยี่สิบแปดจุดสาม ใช่ไหม แล้วก็บวกจุดสามไปเลยง่ายๆ เป็น สองร้อยห้าสิบเก้า เนาะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับผม โอเค แล้วก็ดูที่คาลิปเปอร์ว่ามีคาลิปไหม สองร้อยห้าสิบเก้า โอเค อันนี้มี สองร้อยห้าสิบแปดจุดเก้า อ่า ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ ผมจะตีแรงนี้เลยละกันเนาะ เพราะว่าการ dunk เนี่ยให้เราตีเบาไว้ก่อนนะครับผม อย่าไปตีแรงนะ ถ้าเราคิดแล้วมันแบบเฮ้ยจะตีเบาหรือแรงดีเนี่ย ให้เราตีเบาไว้ก่อน เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเด้งหน้าหลุมลงได้เนาะ แต่ถ้าตีแรงไปเนี่ยอาจจะเด้งหลุมแล้วก็เด้งออกได้ ไม่เหมือนโทมาฮอคนะครับผม โอเค เราก็มากด อันนี้คืออย่าลืมว่ามันเป็นตารางของ spin สิบเอ็ด นะ เพราะฉะนั้นเราจะกด spin สิบเอ็ด ซึ่ง spin สิบเอ็ด เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ขีดเนี่ย ขีดบนสุดเนี่ยมันจะอยู่ใต้เส้นสีเขียวพอดีเห็นไหม โอเค อันนี้คือ spin สิบเอ็ด นะ ต้องกดตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ตีไปเลย ปรับเข้าไป เรียบร้อยครับ นี่ก็ลงไปแล้วนะครับผม กลางหลุม สองร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ พอดีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ การคำนวณก็คิดเหมือนเดิมนั่นแหละ ง่ายๆ แล้วก็ตารางผมก็จะแจกให้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเนาะ ก็ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ อ่า ให้ด้วยนะครับผม Subscribe อะไรก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมคูณสองนะครับผม ทั้ง อี เอ็กซ์ พี เงินปัง แล้วก็ไม้ อ่า ค่าประสบการณ์ไม้เนาะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็เก็บหลุมกันได้ชิวๆเนาะ แล้วก็มันก็จะควบคู่กับกิจกรรม อ่า วันเกิดคุณลุงอาเธอร์พอดีเนาะ เพื่อนๆก็เก็บหลุมคู่กันไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ อ่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับผม มีงาน ที จี เอส เนาะ Thailand Game Show สองพันสิบหก ก็เพื่อนๆ ถ้าใครที่สนใจจะไปก็ไปกันได้นะครับผม เนาะ พารากอนฮอลล์ นะครับ โรยัลพารากอนฮอลล์ชั้นห้า สยามพารากอนนะครับผม โอเค ผมก็กะว่าจะไปสักวันหนึ่งนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวไม่แน่ก็จะไปเจอกันในงานได้นะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนนะครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้ตลอดนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับผมที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนาะ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอฝากไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ